ไปเลย ก็โอเคครับ พร้อมแล้ว ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับนักเรียน ชั้นป .หกทับหนึ่งนะครับ นะในช่วงบ่ายๆนะครับ ช่วงบ่ายๆวันนี้เข้ามาเรียนน้อยมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนติดภารกิจหรือ ไปไหน ไม่รู้เนาะโอเคอ่ะก็ เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับนะต่อเนื่องจากชั่วโมงที่แล้วนั่นก็คือในเรื่องของอารมณ์นะครับเนาะอารมณ์ ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ทางบวกอารมณ์ทางลบนะครับ วันนี้ก็มาต่อจาก จากอารมณ์ เมื่อ ชั่วโมงที่แล้ว ชั่วโมงที่แล้วพูดในถึงในเรื่องของเอ่อหนทางแห่งความสุขเนาะเออแล้วก็วิธีปรับ วิธี หาทางออกนะครับ เมื่อเรามีอารมณ์ทางลบนะครับ เพื่อเราจะไปสู่ หนทางแห่งความสุขให้ได้นั่นเองเนาะโอเคต่อเนื่องจากชั่วโมงนั้นก็จะมาเป็นผลของอารมณ์ร้ายสำหรับวันนี้นะครับ ผลของอารมณ์ร้าย อารมณ์ร้ายเนี่ยเป็นอารมณ์ที่ ที่ควบคุมยากนะครับเนาะเป็นอารมณ์ที่บางคนก็ไม่สามารถควบคุมได้นะครับ บางคนเนี่ยเขาเรียกว่าในเชิงประมาณว่าเฮ้ย เอ่อประมาณฟิวขาดเลยเออฟิวขาดเลยเอาง่ายๆนะคือควบคุมไม่ได้ ควบคุมไม่ได้จนเกิดอาการฟิวขาด เคยได้ยินไหมฟิวขาดเออฟิวขาดก็คือแบบควบคุมอารมณ์ไม่ได้ คือแบบโมโห โมโหร้ายขนาดนั้นขนาดนั้นเลยนะโมโหถึงขั้นโมโหร้ายเลยนะนั่นก็คือในเรื่องของอารมณ์ เอ่ออารมณ์ทางลบนั่นเองนะครับเนาะโอเค เอ่อเนื้อหาที่ครูตั๊กหยิบยกมาวันนี้ก็มีไม่เยอะหรอกนะครับ มีไม่เยอะมีไม่เท่าไหร่ก็ต่อเนื่องกันเมื่อชั่วโมงที่แล้ว วันนี้ก็มีเขียนเล็กน้อยนะครับ มีเขียนเล็กน้อยเขียนไม่เยอะหรอกนะครับเนาะมี สรุปในช่วงท้ายนะครับ ในช่วงตอนท้ายๆนะโอเค ไปกันเลยนะครับ ผลของอารมณ์ร้ายนะครับ ผลของอารมณ์ร้ายนะครับ วันนี้ผลของอารมณ์ร้าย มาดู ผลของอารมณ์ร้ายก่อน ก่อนที่เราจะเข้าสู่ เนื้อหานะครับครูตั๊กจะถามกันว่า ผลของอารมณ์ร้ายเนี่ยนะครับเนาะถ้า เราควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ผลที่จะเกิดตามมากับตัวเราเนี่ย มันจะเป็นผลบวกหรือผลลบเออส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเราควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผลบวกหรือผลลบ เอาตอบดิ ใครจะตอบใครว่างๆขอบคุณ
ผลลบค่ะ
ผลลบค่ะ
ครับน้ำหนึ่ง แน่นอนมันลบยังไงยกตัวอย่างเช่น ดูที่รูปภาพก็รู้ตักยกมาเนี่ยรูปภาพนี่ดูแค่ภาพก็รู้เนาะผลลบคือไงยกตัวอย่างเช่นหนึ่งอ่ะตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ในช่วงวัยเด็กวัยเรียนเออช่วงวัยเรียนเนาะโอเค ถ้าเราควบคุมเอ่อพูดง่ายๆว่าควบคุมอารมณ์ของเราไม่ได้เวลาเราเอ่อโมโหร้ายอ่ะคือคืออารมณ์ร้ายอ่ะอารมณ์ร้ายมันเกิดจากอะไรอ่ะเกิดจากความโกรธความเกลียดความเครียดความอะไรต่างๆหลายๆอย่างที่มันเป็นอารมณ์ทางลบเอ่อมารุมเร้าอยู่อ่ะแล้วทีนี้มันเกิดอารมณ์ที่แบบคือมัน มันพูดง่ายๆว่ามัน ขึ้นมาอีกมันมาอยู่อีกจุดหนึ่งแล้วจุดที่เราควบคุมไม่ได้ เออหรือว่าหลุดหลุดหลุดไปแล้วอ่ะควบคุมไม่ได้สิ่งที่มันก็จะเกิดตามมาคือมีแต่ทางทางลบหมดเลย นะครับผลโดยตรงต่อตัวเราแล้วก็ต่อคนรอบข้าง เราด้วยนะครับแล้วก็ครอบครัวเราด้วยแหละนะพูดถึงอย่างรูปภาพแรก อันนี้ก็เป็นอารมณ์ที่แบบถ้าควบคุมไม่ได้เนี่ยดูจากภาพคิดว่าเขาจะทำอะไร เจอแบบนี้ถอยไม่ทัน เออ อันนี้เป็นที่เราเจอในข่าวสารบ้างบ้านเมืองต่างๆนะครับข่าวสารในชีวิตประจำวันเนี่ยเราเจอทุกๆวันเลย ในเรื่องของเอ่อการระงับอารมณ์ตัวเองไม่ได้เช่นขับรถปาดหน้ากันบ้าง บีบแตรไล่โมโหปาดคืนเออ ลงมาทะเลาะกันลงมาต่อยกันเออชักปืนขู่อะไรอย่างเงี้ยนี่เห็นไหม บางคนมันเป็นอย่างนี้อันนี้อันนี้ครูตั๊กพูดให้ฟังโดยรวมแบบแบบ ในในสังคมไทยเราแล้วกันเนาะโอเคครูตั๊กจะไม่เจาะจงไปที่คือพวกเราแล้วกันให้พวกเราดูกว้างๆดู
ขออนุญาตค่ะมรกตมาค่ะ
จ้ามรกตเดี๋ยวครูตั๊กเช็คให้ขอบคุณครับ โอเค นะอันนี้ก็คือในเรื่องของอารมณ์เห็นไหมลงมาปุ๊บ คือแบบอารมณ์ร้อนอ่ะพูดง่ายๆคนอารมณ์ร้อนเอาในห้องเราตอนนี้ใครคิดว่าตัวเองเป็นคนอารมณ์ร้อนบ้าง อารมณ์ร้อนในที่นี้แบบไหนครับหนึ่งโมโหง่ายแค่สะกิดต่อมนิดเดียวแค่เพื่อนพูดนิดเดียวก็โอ้ย คือแบบจะฆ่าให้ได้เลยจะกระโดดกัดหูให้ได้อะไรประมาณนี้ กระโดดกัดหูเลย มีเอาเขามีใครเอาใครรู้ตัวว่าตัวเองอารมณ์ร้อนบ้างมีไหม นุ่นอารมณ์ร้อนไหมนุ่น มันต้องมีคนอารมณ์ร้อนบ้างแหละห้องเราอ่ะ
ไม่ค่อยครู
มีไหม ไม่ไม่ร้อนนะคือคือคนอารมณ์ร้อนคือหมายถึงว่า คือแบบนิดเดียวเพื่อนพูดอะไรไม่เข้าหูก็แบบเฮ้ย จะวู่วามจะต่อยอย่างเดียวเลยจะเออด่าอย่างเดียวอะไรประมาณนี้แบบคือแบบ
อาจอาจจะมีก็ได้ค่ะแต่บางทีอะยังไม่เข้าเรียน
เอาไม่อยู่ อ้าว อาจจะมีเอาอนุญาตให้พูดได้อันนี้คือพูดพูดพูดในฐานะเราเป็นเพื่อนห้องเดียวกันแล้วกันเออมีใครบ้างที่แบบคิดว่าคิดว่านะแค่คิดเฉยๆนะเอาเราเราเราลองลองลอง ลองเช็คนิสัยเพื่อนดูดิว่าเฮ้ยเพื่อนเราคนไหนวะที่มัน อารมณ์ร้อนบ้างอ่ะเออเพราะว่าเพราะว่านักเรียนจะรู้ว่าเพื่อนคนไหนที่อารมณ์ร้อนในห้องเพราะว่าหนูอยู่ด้วยกันมาห้าหกปีแล้วเนาะเออแต่ครูตั๊กเนี่ย ก็แทบไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ทุกวันอ่ะแล้วเปิดเทอมก็ยังไม่ได้เจอกันมีใครบ้างประมาณประมาณ ใครนะน้ำหนึ่งยกตัวอย่างมาหนึ่งคนชื่อเล่นชื่อเล่นนะชื่อเล่น
อ่า อ่า เออ ปกติ ปกติหนูแทบเอง
ใครนะ ใครนะใครนะ
หนู จะคิดไม่ออกค่ะ
ที่ไม่ออกเอาให้คุณตาคิดแทนนะ
แต่
เอออาจจะ
แต่ถ้าหนู
ไอ้กายครู
เออเจ้ากาย <laughs> กายอีกแล้ว กายไม่เข้าเรียนนี่โดนโดนตลอดแล้วนะกายเนี่ยเออ เออ นะอ่ะก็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 ถึงถามว่าในสังคมมันต้องมีครับคนอารมณ์ร้อนแต่ถามว่าอ๋อครูขาหนูหนูเป็นคนอารมณ์ใจเย็นมากเลยคือแบบ น้ำนักเรียนเคยได้ยินคำว่าน้ำนิ่งไหลลึกนะเออแบบ นิ่งๆเนี่ยนิ่งๆนี่อาจจะร้ายก็ได้นะมันคือแบบแค่ยังไม่ถึงอารมณ์ที่มันถึงจุดจุดจุดนั้นเฉยๆอ่ะเอออาจจะแบบคนที่คนที่เรียบร้อยเรียบร้อยอาจจะร้ายกว่าคนที่เราเห็นว่าร้ายอยู่ปัจจุบันนะหมายถึงว่านะเออคือแบบ คือถ้ามันระเบิดออกมาแล้วคือแบบมันฉุดไม่อยู่อะไรประมาณนี้นะโอเคอันนี้ก็เป็นการครูตั๊กก็ยกตัวอย่างให้ให้ให้นักเรียนให้นักเรียนดูแล้วกันว่า คือถ้าเราควบคุมอารมณ์ของเราได้คือเฮ้ยคิดไว้ก่อนเฮ้ยเราต้องใจเย็นก่อนถ้าเราทำปุ๊บอ้าวสิ่งที่มันจะเกิดตามมากับตัวเราคืออะไรหนึ่ง ตัวเราเองก่อนสองคนรอบข้างคนที่กระทำหรือว่าโจทย์ของเราอ่ะสมมุติเนี่ยเหมือนเนี่ยเจอหน้าก็จะโอ้ยิ่งมีอุปกรณ์เสริมเออ โดยเฉพาะทุกวันเนี่ย โลกสังคมทุกวันเนี่ย ไปทางไหนก็มีแต่ปืนเห็นไหมข่าวออกมาเมื่อเช้ากับปืนเมื่อวานกับปืนปืนอะไรอ่ะชิงปล้นทอง เอออ้างกับพิษโควิดอีกเออ อ่าไม่มีนู่นไม่มีนั่น คนเรา มันจะคิดอย่างนั้นไม่ได้ นะไม่ใช่ว่าเห็นคนอื่นทำเราทำตามไม่ใช่นะเออไม่ใช่ว่าเอ้ย เล่นเด็กแบบประมาณว่าอ้าวมันมีมันมีเหมือนกันนะในเรื่องของ การเล่นเกมแล้วนำนำ ไปสู่สิ่งที่มันไม่ดีเรื่องเครื่องของเรื่องของควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้คือเราจะอารมณ์จะไปตามเกมอย่างเดียวมีนะ เห็นหลายคนเลยเล่นเกมแล้วเอาหัวร้อนอ่ะเออ <laughs> เหมือนกันนั่นคือควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ต้องคิดให้ได้ด้วยนะครับเนาะเออรวมไปถึงหลังจากที่เราควบคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วนะครับอาจจะส่งผลให้เราต่อไปโอ้โหจนถึงแบบ เออเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นฆาตกรเลยก็มีนะฆาตกรทุกวันเนี่ยก็เกิดจากการยับยั้งเอ่อชั่งใจไม่ได้พูดง่ายๆว่า เกิดขาดความยั้งย้ำคิดย้ำทำเออควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เฮ้ยไหนๆเราก็ผิดแล้วก็เอาให้สุดๆไปเลยจนเกิดการเอ่อพูดง่ายๆว่า ทะเลาะวิวาทจนนำไปสู่การเกิดการ ฆ่าอะไรอย่างนี้ทุกวันนี้ก็ยังมีนะครับเนาะโมโห เออแก๊งนี้กับแก๊งนั้นกวนนั้นกับกวนนี้เออแล้วปืนทุกวันนี้ยิ่งหาง่ายๆไม่รู้เขาไปหามาจากไหน นะครับนะแล้วนักเรียนก็ต้องพึงระวังด้วยนะครับสังคมทุกวันนี้มัน มันมันอยู่ยากแล้ว นะครับเราต้องระมัดระวังตัวเองนะครับเนาะโอเคเรื่องนี้ นะการวีนการเออวีนวีนคืออะไรวีนคือแบบโมโหอ่ะเออ อารมณ์ของผู้หญิงกับผู้ชายจะต่างกันนะวีนในส่วนใหญ่จะอยู่ในผู้หญิงเนาะผู้หญิงห้องเรามีใครชอบวีนไหม ชอบวีนมีไหม คือแบบเออโมโหร้ายกรี๊ดกรี๊ดเนี่ยนิดนึงอ่ะเออชอบด่าเพื่อนเออมีไหมนุ่นมีไหมเอา นุ่นบอกว่าหนูนี่แหละค่ะ <laughs> ใช่ไหม
ไม่ใช่ครูไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออแล้วทีนี้หลังจากนี้หลังจากนั้นก็ มาดูในช่วงวัยของช่วงวัยเราก็จะมีในเรื่องของการทะเลาะวิวาทไม่ว่าจะเป็นอยู่ในห้องเรียนก็ดีห้องอื่น เพื่อนต่างโรงเรียนเพื่อนต่างสถาบันยิ่งเออนี่นี่ก็ต้องพึงระวังด้วยถ้าควบคุมเดิมยิ่งไหลตามน้ำของเพื่อนเนี่ยโอ้ คนที่เสียใจมากที่สุดคือใครล่ะครับพ่อแม่นะครับ เออนะ จับปรับติดคุกอีกเออนะก็ต้องคิดให้ดีหน่อยนะคิดให้ดีหน่อยนะในเรื่องนี้ทีนี้ในเรื่องของ อารมณ์ทางลบในเรื่องของการ เอ่อการเครียดต่างๆเนี่ยนะครับเนาะเป็นโรคซึมเศร้าเงี้ยมีใครเป็นโรคซึมเศร้าไหมตอนนี้ ซึมเศร้าในที่นี้หมายถึงว่า เหมือนแบบอยู่คนเดียวแล้วแบบเหงาโอ้แล้วซึมแล้วแบบคิดอะไรไม่ออกแบบเอออะไรประมาณนี้ มีไหมไม่มีนะไม่มีใครเป็นโรคซึมเศร้านะกลัว ใช่ไม่ใช่ไม่กลัวมากลัวเป็นโรคซึมเศร้านะครับเนาะเพราะว่าไอ้โรคซึมเศร้าเนี่ยเป็นเป็นบ่อเกิดแห่งแห่งความคิดที่มันสั้นๆนะครับนะเออการการคิดสั้นนะครับผลเฉลี่ยของในของคนไทยนะชั่วโมงละ เออชั่วโมงละหกคนนี่ไม่ธรรมดาชั่วโมงนึงเนี่ยมีคิดคนคิดสั้นอยู่หกคน อันนี้คืออันนี้อันนี้คือ เอ่อ เขาเป็นผลโพลมาว่าคนไทยเนี่ยชอบคิดสั้น นะครับนะชั่วโมงละหกคนโอ้โหถ้าถ้าเขาคิดสั้นแล้วเขาทำจริงๆเนี่ย ก็เหมือนเขาโอ้โหกี่คนอ่ะตายต้องตายอ่ะเออ นะต้องตายอ่ะประมาณนั้นนะครับเนาะเออ ก็ ก็ต้องคิดดีๆก่อนในเรื่องเรื่องของที่สิ่งที่เราจะทำอะไรนะครับนะทีนี้ครูตาก็ยกมาให้ดูง่ายๆนะครับหกอารมณ์ที่มันเป็นอารมณ์ทางลบ นะครับหกอารมณ์แย่ๆเลยที่มันเป็นอารมณ์ทางลบ เอ๊ะอันนี้มันขึ้นมายังไงวะเนี่ย เออเว้ย อ่ะไปต่อหกอารมณ์แย่ที่ครูตั๊กยกมาให้นักเรียนดูแล้วกันนะครับนะ ที่ทำให้สุขภาพของเรามันถดถอยลงไปคืออารมณ์ทางลบแหละอย่างแรกคืออารมณ์โกรธครูตั๊กเคยพูดไปแล้วเนาะเรื่องของอารมณ์โกรธ อารมณ์โกรธก็คือพูดง่ายๆว่าโมขี้โมโหใจร้อนอะไรเหมือนประมาณนี้แหละนะครับโมโหใจร้อนไม่ได้ดังใจก็พานพวกหัวร้อนต่างๆนะ อารมณ์ แบบฟัดเหวียงต่างๆเออระงับอารมณ์ตัวเองไม่ได้ อะไรอย่างนี้นะครับเนาะเออพูดง่ายๆว่ายิ่งโกรธนะครับเนาะฮอร์โมนยิ่งทะลุ ยิ่งเครียดไปหนักเลยนะเออพวกนี้จะหลั่งสารอะดรีนาลีนนะออกมานะครับส่งผลให้ใครที่ชอบโกรธบ่อยๆ นะครับก็จะทำให้เกิด โรคความดันโลหิตสูงนะครับพวกนี้นะเออ เกี่ยวกับพวกหลอดเลือดในสมองต่างๆเห็นไหมที่บอกว่าหลอดเลือดในสมองแตกอย่างเงี้ยเออก็เกิดจากการคิดหนัก คิดมากจนเกินไปหรือว่าเครียดจนเกินไปนั่นแหละนะเออหรือต่างๆ โรคหลอดเลือดต่างๆนะครับเนาะอันนี้เรื่องของอารมณ์โกรธนะคุณต้าจะไปเร็วนิดนึงนะเพราะว่าเรา เราพอจะทราบไปแล้วแหละในเรื่องของเรื่องของอารมณ์ต่างๆอันนี้แหละยกมาแค่อารมณ์ทางลบหกหกอารมณ์ต่อไปในเรื่องของความเครียด นะส่วนใหญ่แล้วความเครียดเนี่ยมันมีทุกคนแหละ นะโดยเฉพาะในช่วงยุคนี้นะครับนะในสถานการณ์แบบนี้ นะ โดยเฉพาะผลกระทบ จากพิษโควิดเนี่ยนะครับก็ทำให้เกิด ความเครียดต่างๆนั่นแหละนะเออยิ่งเครียดยิ่งกินก็มีนะเออยิ่งกินก็ยิ่งทำให้สุขภาพแย่ลงไปนะครับเนาะการดื่มของมึนเมานะครับสิ่งของที่มันไม่เป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นสุราหรือไม่ว่าจะเป็นสารเสพติดต่างๆแอลกอฮอล์ต่างๆอย่างนี้นะครับเนาะก็มันจะทำให้ สุขภาพของเรานะครับหรือว่าหัวหัวใจ นะครับสุขภาพนั่นแหละนะครับเนาะก็จะย่ำแย่ลงไปนั่นเองส่งผลโดยตรงนะเรื่องความเครียดความเครียดเนี่ยเหมือนกับที่ครูตั๊กยกไปเมื่อกี้แหละนะครับนะ ความเครียดเหมือนกับอาจจะทำให้เราคิดสั้นไปด้วยก็ได้นะครับในเรื่องของความเครียดไปเร็วนิดนึงนะครับ นะไปเร็วนิดนึง ต่อไป อันนี้คืออาการที่สามครับ หกอาการแย่ๆนะครับอาการที่สามคือซึมเศร้าและหดหู่อาการนี้สำคัญมากนะเออใครรู้ตัวว่าเริ่มหดหู่เริ่มซึมเศร้ามีเซ็งๆเริ่มอะไรต่างๆเนี่ยก็ควรจะ หาวิธีการแบบเอายังไงอ่ะ เอ่ออาจจะไปร้องเพลงไปเที่ยวไปดูหนังอะไรต่างๆก็ได้นะเออทำให้อย่าอยู่อย่าเก็บตัวอยู่คนเดียวนะครับนะควรพูดคุยกับเพื่อนหาเพื่อนที่ไว้ใจคุยหน่อย นะครับเนาะเพราะว่า เพราะว่าโรคซึมเศร้ากับหดหู่เนี่ยมันสุดท้ายเนี่ยทางออกมัน ถ้าใครที่หาทางออกไม่ได้เนี่ยสุดท้ายแล้วก็จะคิดสั้นเหมือนที่ผลวิจัยบอกว่าคนไทยคิดสั้นคิดคิดสั้นเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยหกคน เออชั่วโมงหนึ่งหกคนคิดสั้นเออ ก็น่าเป็นห่วงนะครับนะในเรื่องของซึมเศร้าและหดหู่นิดหนึ่งนะ ต่อไปไปอย่าเร็วนิดนึงไปเร็วนิดนึงต่อไป วิตกกังวล วิตกกังวลนี่ก็ก็ยังอยู่ ในอารมณ์ทางลบเหมือนกันนะครับนะความวิตกกังวลก็เป็นอารมณ์ที่เอาเอาง่ายว่าส่งผลโดยตรงกับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทำให้อาการ หัวใจเราอ่อนล้าอาการ อาจจะทำให้เราเสียชีวิตได้นะในเรื่องของการวิตกกังวลคำว่าวิตกกังวลกับเครียดก็คล้ายๆกันนะคล้ายๆกัน นะครับเนาะก็ทำให้เกิดหวาดระแวงนะครับนะวิตกกังวลส่งผลกระทบโดยตรงต่อหัวใจเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น โรคภาวะหัวใจเต้นเร็วผิดปกตินะครับนี้นะก็อาจจะทำให้เราเสียชีวิตได้เลยนะเออ อันนี้ก็คือในเรื่องของ ของวิตกกังวลอาการที่หัวใจเต้นไม่สม่ำเสมอนะครับนะหรือเต้นได้เร็วมากกว่าหนึ่งร้อยครั้งต่อนาทีนะครับนะเออหนึ่งร้อยครั้งต่อนาทีการเต้นปกติของหัวใจก็จะอยู่อัตราอยู่ที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาทีนะครับนะหากอัตราเต้นของหัวใจเต้นเร็วมากก็จะส่งผลให้หัวใจวายหรือว่าเสียชีวิต ฉับพลันนั่นแหละที่เราเคยดูข่าวนะหัวใจวายอย่างเงี้ยนะครับเนาะเออ นะ อาจจะทำให้ ระดับความดันเลือดสูงก็ก็อันนี้ก็อยู่ในเรื่องของวิตกกังวลทำให้ทำให้ภาวะหัวใจเต้นผิดปกติแล้วก็ยังทำให้ระดับความดันนะครับความดันเลือดนะครับความดันโลหิตเวลาไปโรงพยาบาลอ่ะเวลาไปจะไปตรวจไปอะไรเงี้ยเขาจะมีวัดความดันตรงที่แขนนะเห็นไหมนั่นแหละความดันก็จะมีส่งผลเหมือนกันนะครับเนาะ อาการนี้ก็ส่งผลให้หัวใจเราอ่อนแอลงนะครับนะหากเป็นบ่อยครั้งก็ยังไงอ่ะก็จะพูดง่ายว่าอาจจะเป็นเป็นโรคความดันไปเลยหรือว่าเป็นโรคประจำตัวของเราไปเลยนะครับเนาะอาจจะมีโอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจก็มีสูงเหมือนกันนะครับหรือว่าโรค หลอดเลือดต่างๆนะครับเนาะหรือว่าโรคหัวใจล้มเหลวได้ก็ก็มีโอกาสที่จะเป็นสูงนะครับถ้าใคร นะครับมี ความวิตกกังวลเยอะแต่เรายังอยู่ในช่วงของวัยเด็กอยู่เราคงยังไม่วิตกกังวลอะไรมากนะครับเนาะโอเคไปต่อครับ อารมณ์ที่ห้านะครับนะก็คือมองโลกในแง่ร้ายนะครับนะอารมณ์นี้ก็หลายๆคนอ่ะมันต้องเคยเจอแหละอารมณ์นี้เวลาอยู่ในอารมณ์ที่ติดลบนะครับนะการมองโลกในแง่ร้ายมันก็จะเกิดขึ้นนะครับมันเกิดตามมามันเกิดได้ทุกเวลาแหละนะครับเนาะเออเกิดได้ทุกเวลาเลยนะครับพฤติกรรมนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่ ทำให้ สุขภาพของเราถดถอยลงมาเหมือนกันนะครับเช่นอาจจะทำให้เกิดการอดอาหารกินของที่ไม่มีประโยชน์นะครับนะสารเสพติดต่างๆนะครับไม่ออกกำลังกายดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆอย่างนี้ก็จะทำให้ เรามีสุขภาพที่ถดถอยลงมานะครับนะเออ อารมณ์ มองโลกในแง่ร้ายมันเป็นยังไงคะครูนี่มาดูเลยอย่างแรกเลย นะครับอย่างแรกเลยชอบตีโพยตีพายไปก่อนทั้งที่ที่ทั้งที่แบบพูดง่ายๆว่า ทั้งที่เรื่องมันยังไม่เกิดอ่ะเออเหมือนกับกระต่ายตื่นตูมอ่ะเออเหมือนกันเลยนะครับตีโพยตีพายไปก่อนทั้งทั้งที่เรื่องยังไม่เกิดเลยเฮ้ย ฉันจะติดโควิดไหมเนี่ยแล้วติดแล้วฉันจะไปอยู่ไหนเออประมาณเนี้ยเออทั้งที่มันยังไม่เกิดกับตัวเอง เรียกว่าตีโพยตีพายไปก่อนนะประเมินตัวเองต่ำเกินไปนะครับคิดว่าตัวเองไม่ดีหรอก ฉันไม่คู่ควรกับเขาอะไรประมาณนี้ <laughs> ฉันไม่คู่ควรกับเขาดูดูหนังเยอะเกินไปนิดนึงฉันไม่คู่ควรกับเขาเลย เออเขาดีเกินไปอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ก็นี่ก็คือมองโลกแง่ร้าย นะครับย้ำคิดย้ำทำนะครับนะสิ่งที่ตัดสินใจผิดพลาดไปแล้วคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกอันนี้ก็ อะไรประมาณนี้ก็ก็เป็นข้อเสียเหมือนกันนะครับ มองหาข้อเสียของเรื่องนั้นๆเป็นอันดับแรกก่อนที่ตัดสินใจเสียนะเออสรุปเหมารวมเกินจริงเออชอบเหมารวมทั้งที่คนอื่นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรอย่างนี้นะโอเคมอง ว่าทุกอย่างรอบตัวมีแต่เรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองเอ้ยวันนี้ฉันเดินไปไหนก็สะดุดเดินไปไหนก็อะไรอย่างนี้นะครับชอบสรุป ในเรื่องของ ของ สิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ดีกับตัวเราอันนี้ก็อยู่ในหัวข้อของเรื่องของ มองโลกในแง่ร้ายนั่นเองนะครับเนาะต่อไปสุดท้ายก็คืออิจฉาริษยานั่นนั่นนั่นเองนะครับเนาะโอเคอันนี้ก็ เกิดขึ้นกับตัวเองเหมือนกันนะครับเกิดขึ้นกับหลายๆคนก็ต้องมีอ่ะนะเออแต่บางคนก็ยังไม่เคยมีกันเลยยังไม่เคยแบบ โอ๊ยฉันไม่ไม่เคยอิจฉาใครเลยหรอประมาณนี้นะเออเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดอารมณ์อิจฉาเนี่ยนะครับก็จะทำพูดง่ายๆว่าร่างกายของเราก็จะทำงานผิดปกตินะครับเนาะเกี่ยวกับเรื่องของระบบประสาทนะครับนะการตอบสนองของหัวใจเออปฏิกิริยาในการเอ่อร่างกายจะเร่ง สูบฉีดเลือดเนี่ยไปเลี้ยงก็มันก็จะเพิ่มมากขึ้นหัวใจเต้นเร็วขึ้นนะมันคือมีความอิจฉาริษยาอะไรแหละนะเออก็จะก่อให้เกิด เราเนี่ยถูกกดดันเออไม่สบายใจอะไรอย่างนี้ทำให้รู้สึกแย่กับตัวเองอะไรแบบนี้เนาะอันนี้ก็คือในเรื่องของอิจฉานะครับเนาะอิจฉานี่ก็เออเยอะแยะเลยนะครับเนาะสิ่งถ้านักเรียนจะไปศึกษาเพิ่มเติมเรื่องของเรื่องของ เอ่อหกอารมณ์ร้ายๆนะครับเนาะโอเคนี่คือ เนื้อหาที่ครูตั๊กหยิบยกมานะครับนะหยิบยกมาอ้าว มาดูต่อไป ตั๊กจะให้ดู วิดีโอที่เกี่ยวกับในเรื่องของ ที่เกี่ยวกับในเรื่องของ <coughs> ผลของอารมณ์ร้ายหรือว่า โอ้ ได้ ผลของอารมณ์ร้ายหรือว่าผลที่ ที่เราควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แล้วมันจะเกิดผลยังไงนะครับครูตั๊กก็มีคลิปวิดีโอให้ดูแล้วกัน เดี๋ยว อยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวดูก่อน เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะ อ่ะมาแล้ว เดี๋ยวให้นักเรียนดูก่อนนะนักเรียนยังไม่ได้มีคำถามนะเออเช็คดูก่อนครับ โอเคครับเอามองเห็นไหมเนี่ยมองเห็นไหม โน่นมองเห็นไหมลูก มองเห็นไหมครับ
มองเห็นค่ะ
เห็นค่ะ
โอเค
เล่าได้ทุกที่
อ่ะ เดี๋ยวเพิ่มเสียงครับ
เล่าได้ทุกที่ในคลิปนี้ จะเล่าถึงธาตุก่องข้าวน้อย หรือที่นิยมเรียกกันว่าธาตุถาดทอง หรือธาตุตราดทอง ตั้งอยู่ในกลางทุ่งนาของบ้านตาดทอง ตำบลตาดทอง อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ เก้า กิโลเมตร มีตำนานเล่าว่า ครั้งหนึ่งเมื่อหลายร้อยปีมาแล้วที่บ้านตราดทอง
นักเรียน นักเรียนจับใจความสำคัญให้ได้นะว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรเขาทำอะไรในเรื่องนี้นะครับเนาะโอเคเพราะนักเรียนจะต้องเอาไปตอบคำถามนะครับในหลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้เสร็จแล้วนะครับนะโอเคดูดีนะเสียงได้ยินชัดเจนเนาะเสียงที่ได้ยินชัดเจนนะถ้าไม่ได้ยินก็บอกคุณตักนะครับเนาะโอเค
ในฤดูฝนมีการเตรียมปักดำกล้าข้าว ทุกครอบครัวจะออกไปไถนาเตรียมการเพาะปลูก ครอบครัวของชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งกำพร้าพ่อ ก็ออกไปปฏิบัติภารกิจเช่นเดียวกัน วันหนึ่ง เขาไถนาอยู่นานจนสาย ตะวันขึ้นสูงและรู้สึกเหน็ดเหนื่อย อ่อนเพลียมากกว่าปกติ และหิวข้าวมากกว่าทุกวัน ปกติแล้วแม่ผู้ชราจะมาส่งกล่องข้าวให้ทุกวัน แต่วันนี้กลับมาช้าผิดปกติ เขาจึงหยุดไถนาเข้าไปพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ รอคอยแม่ที่จะมาส่งข้าวตามเวลาที่ควรจะมา ด้วยความรู้สึกกระวนกระวายใจ ยิ่งสายตะวันขึ้นสูงแดดยิ่งร้อน ความหิวกระหายยิ่งทวีขึ้น ทันใดนั้น เขามองเห็นแม่เดินเลียบมาตามคันนา พร้อมกล่องข้าวน้อยๆ เขารู้สึกไม่พอใจที่แม่เอากล่องข้าวน้อยนั้นมาช้ามาก ด้วยความหิว จนตาลาย อารมณ์พลุ้งพล่าน เขาคิดว่าข้าวในกล่องข้าวน้อยนั้นคงกินไม่อิ่มเป็นแน่ จึงเอ่ยต่อว่าแม่ ความหิว ความเหน็ดเหนื่อย ความโมโห หูอื้อตาลาย ไม่ยอมฟังเสียงใดๆ เกิดบันดาลโทสะอย่างแรงกล้า คว้าได้ไม้เข้าตีแม่ที่แก่ชราจนล้มลง แล้วก็เดินไปกินข้าว เมื่อกินข้าวจนอิ่มแล้ว แต่ข้าวยังไม่หมดกล่อง จึงรู้สึกผิดชอบชั่วดี รีบวิ่งไปดูอาการของแม่และเข้าสวมกอดแม่ อนิจจา แม่สิ้นใจไปเสียแล้ว ชายหนุ่มร้องไห้โฮ สำนึกผิดที่ฆ่าแม่ของตนเองด้วยอารมณ์เพียงชั่ววูบ ไม่รู้จะทำประการใดดี จึงเข้ากราบนมัสการสมภารวัด และเล่าเรื่องให้ท่านฟังโดยละเอียด สมภารสอนว่าการฆ่าบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าของตนเองนั้นเป็นบาปหนัก เป็นมาตุฆาต ต้องตกนรกอเวจี ตายแล้วไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด มีทางเดียวจะให้บาปเบาลงได้ ก็ด้วยการสร้างธาตุก่อกวมกระดูกแม่ไว้ ให้สูงเท่านกเขาเหิน จะได้เป็นการไถ่บาปหนักให้เป็นเบาลงได้บ้าง เมื่อชายหนุ่มปลงศพแม่แล้ว ขอร้องชักชวนญาติมิตรชาวบ้าน ช่วยกันปั้นอิฐก่อเป็นฐานเจดีย์บรรจุอัฐแม่ไว้ จึงให้ชื่อว่าธาตุกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ จนตราบทุกวันนี้ เมื่อชายหนุ่มปลงศพแม่แล้ว ขอร้องชักชวนญาติมิตรชาวบ้าน ช่วยกันปั้นอิฐก่อเป็นฐานเจดีย์บรรจุอัฐิแม่ไว้ จึงให้ชื่อว่าธาตุกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ จนตราบทุกวันนี้
อ่ะโอเคครับเป็นนิทานสั้นๆครับนะที่จริงก็เรื่องเต็มๆยาวๆก็มีเหมือนกันครับเดี๋ยวใครอยากไปศึกษาเพิ่มเติมก็ได้ นะครับนิทานเรื่องนี้เป็นนิทานเกี่ยวกับเป็นนิทานในเกี่ยวกับสร้างมาจากเรื่องจริงเลยนะสร้างมาเรื่องจริงในเรื่องของกล่องข้าวน้อยกล่องข้าวนั่นก็คือกระกระติบข้าวอะนะกระติบข้าวกระติบข้าวที่แม่ แม่ เขาจะใส่ข้าวเหนียวเนาะเออคนอีสานเขาใส่ข้าวเหนียวในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวจะให้นักเรียนตอบคำถามหลังจากที่ดูมีใครดูไม่ทันไหม ไม่มีนะ ใครดูไม่ทันไปย้อนดูได้นะครับที่ เอ่อในช่อง YouTube ก็มีนะครับเนาะมีหลาย สำนักเลยมีหลายเรื่องเลยนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของกล่องข้าวน้อยนะครับเนาะกล่องข้าวข้าวน้อยฆ่าแม่ นะเรื่องนี้นะครับก็คือผลของ อารมณ์ร้ายนะครับจากลูกคนเมื่อกี้แหละนะครับอารมณ์ร้าย นะผลของอารมณ์ร้ายสาเหตุสาเหตุที่ลูกต้องทำอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมสาเหตุ ทำไมลูกถึงทำอย่างนี้กับแม่ได้เพราะอะไร
เพราะ อารมณ์ชั่ววูบค่ะ
เออ โมโหหิวใช่หรือไม่ ปกติปกติแล้วแม่ก็จะมาตรงเวลาที่จริงแล้วเรื่องเรื่องมันยาวกว่านี้นะ เรื่องมันยาวนี้อันนี้คือแบบแบบสรุปสั้นๆนะครับมันจะได้ไม่มีเวลาที่จริงแล้วเนี่ยเอิญวันนั้นแม่อาจจะ ติดภารกิจหรืออะไรสักอย่างแล้ว คือแม่เหนื่อยมากอ่ะเออแล้วแล้วทำกับข้าวแล้วหรืออะไรสักอย่างเนี่ยต้องต้องไปไปศึกษาดีๆแล้วเผอิญแม่เลยมาสายวันนั้น นะครับเนาะ แล้วทีนี้ลูกก็คือแบบทำงานตั้งแต่เช้าอะไรเอาง่ายๆลุกขึ้นมาตั้งแต่ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นอ่ะมาทำงานคือแบบแล้วแล้วทีนี้ก็เหนื่อย เออแล้วก็โมโหหิวอ่ะเอาง่ายๆทีนี้ ด้วยความว่าหิวอ่ะเอาง่ายๆหิวจน เนี่ยเขาเรียกว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ นะครับมันก็อารมณ์จากอารมณ์ร้ายมันควบคุมไม่ได้ทีนี้มันก็ทำให้เกิดอะไรอ่ะผลเสียที่เกิดขึ้นทำคืออะไรอ่ะ แม่เป็นไงครับ เออต้องเสีย มารดาตัวเองนั่นเองนะครับเนาะทำให้เกิดความสูญเสียในในครอบครัวครอบครัวนี้ มีแค่สองคนนะมีแม่กับลูก นะครับเนี่ยแม่กับลูกเพราะพ่อเสียชีวิตไปนานแล้วนะครับเนาะคือเป็นครอบครัวยากจนอ่ะทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือตอบ มีทั้งหมดสี่ข้อแค่นี้เองนะครับนะเหตุการณ์นี้เกิดจากสาเหตุอะไร ผลเสียที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับทำอย่างไรจึงจะไม่ให้ เอ่อเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นกับตัวนักเรียนเออทำยังไงนักเรียนก็ตอบมา ถ้านักเรียนนักเรียนมีวิธีควบคุมอารมณ์ไปใช้ในสถานการณ์ใดบ้างเออนี่ก็คล้ายๆกับ คล้ายๆกับข้อเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับนะนักเรียนจะจดไปไหมถ้าไม่ไม่จดเดี๋ยวครูตั๊กเดี๋ยวตั๊กส่งรูปเข้าไปในอัลบั้มแล้วกันเนาะ โอเค ประมาณนี้ครับ นะมีใครจะสอบถามอะไรไหมครับสำหรับชั่วโมงนี้ มีใครจะสอบถามอะไรไหมเอ่ย วันนี้ก็ส่งงานอันนี้นะโอเคใครที่ยังไม่ส่งงานชั่วโมงที่แล้ว นะครับนะรบกวนนะครับนะรบกวน นะรบกวนตามเพื่อนมาหน่อย น้องอิงนี่น่าจะน้องอิงเนี่ย วิชาแนะแนว ไม่ผ่านนะช่วงเทอมแรกก็ไม่ผ่านนะแจ้งแจ้งเพื่อนให้ครูตั๊กหน่อยนะครูตั๊กก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ ตั๊กไม่ไม่กล้าอันนี้ละ โทรไปหาผู้ปกครองผู้ปกครองก็บอกจะตามให้ก็ไม่ตามแล้ว ตั๊กก็ไม่ตามแล้วนะโอเคสำหรับชั่วโมงนี้ครับ ก็คงจะต้องทิ้งท้ายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่ ชั่วโมงหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวส่งคำถามไปให้นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน